ไปดูหน่อยที่งานอะไรเอ่ย เขาทำอะไรกันเขาตกปลาเหรอ อ๋อ อันนี้ก็ให้เด็กๆมาตกปลากันตอนกลางคืน เอาปะละมาปะละจ้ามาไหมล่ะ ปลาตัวเบ้อเร่อเลยนะ มีปลากัดด้วยนะ แต่อันนี้ไม่มี อันนี้มีกุ้ง นี่มีกุ้ง กุ้งจริงๆนะน่ะกุ้งจริงๆ เดี๋ยวเดินไปดูกันเถอะ ของโปรดของเพื่อนๆน่ะ แต่ตอนคืนไม่ได้มานะมาเฉพาะกลางวันนะ ก็มีแบบ ส่องเฉพาะหน้าบ้านก็พอแล้วมั้งนู่นโอ้โหใหญ่โตมโหฬาร <laughs> งานประจำปี ใหญ่โตมโหฬาร มะพร้าว อันนี้เขาก็ไปตั้งนู่นนะไปตั้งที่นู่น ไปตั้งที่ริมแม่น้ำนะเนี่ย
ฮาวายนะคะ อันนี้ค่ะเป็นเจ้าร้านตู้กดน้ำทูบอยโซดาค่ะ ของเจ้าเนี่ยเขาทำตู้กดน้ำขายด้วยนะคะ ซึ่งที่ตู้กดนะคะมีทั้งสามสีน้ำแดงน้ำสับปะรดโซดาและก็บูฮาวายซึ่งบูฮาวาย
คีบับคีบับ คีบับของแท้ต้องมีพริกดองด้วยนะจ๊ะ ขายน้ำส้ม น้ำอ้อยออร์แกนิก น้ำอ้อยออร์แกนิก จะไม่เดินเข้าไปไกลค่ะแค่แป๊บเดียวพอแล้วก็ไปแล้ว บรรยากาศงาม โอ้หอมมาก
23ถุง50จ้า
ดอกโมกดอกโมกแคนตาลูปว้าว
20 บาทจ้า ดอกกุหลาบดอกกล้วยไม้
โอ
ดมได้เลย้นะ
สวยสวย
ใส่ตู้เสื้อผ้าห้องน้ำ
เอาน้ำมาขาย คนขายน้ำ เดินเข้ามาใกล้ดนตรีแล้วไปดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวเสียงดนตรีมันเข้าไง เสียงดนตรีเข้าแล้วก็ เอาแค่นี้พอ ส่องปูตัวใหญ่ๆให้เพื่อนๆ ตอนคืนปิดกี่ทุ่มคะ เที่ยงคืนตีหนึ่งเลยน้อง เที่ยงคืนตีหนึ่งเลยอ้าวมาอุดหนุนกันหน่อย วาดไปแล้วโอเค ไหลหอยมังคู่